หมกหม้อหน่อไม้แซบแซบจ้ะ ใส่โครงไก่ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดจ้า ปั่นน้ำยานางจ้ะ ข้าวเบื่อบักพริกก็ปั่นใส่กันจ้ะ ใส่บักพริกแห้ง หอมแดง คนคนจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวข้าวเบื่อสิติดกระทะ มื้อนี้หมกใส่โครงไก่จ้ะ เพิ่มความมันความอ้วนพี่น้อง ผงนัว ผงปรุงรส น้ำปลาแดกนำจ้ะ รวนไปเรื่อยเรื่อยจนว่าไก่เราสุกพู้นล่ะจ้ะ น้ำมันแข้นโพดก็เติมน้ำยานางลงอีก เอาหน่อไม้ที่เราต้มไว้ใส่ลงไปจ้ะ เป็นหน่อไม้ไผ่หวานที่ต้มใส่ตู้แช่ไว้จ้ะ ใส่หอมใส่ลูกโดดลงไปนำ คนให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อหน่อไม้นำจ้า สุกเรียบร้อยจ้า ใส่ผักคะแยงผักอีตู่ลงไปเพิ่มความหอม ง่ายง่ายบ่ต้องหาใบตองยากจ้า หมกหน่อไม้ใส่หม้อ เรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พายกระติบข้าวมากินนำกันเด้อจ้า หมกใส่โครงไก่แซ่บแซ่บจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้ามื้อนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า